สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปทานส้มตำอีกหนึ่งร้านที่เราชอบนะคะ ก็คือร้านส้มตำมาดามปลาร้าสาเกตุนะคะ ทุกคนอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะทุกคนร้านนี้คืออร่อยมากๆสำหรับเราอีกหนึ่งร้านนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศในร้านนะคะ มันจะมีนั่งหน้าร้านแล้วก็ในร้านนะคะ ทุกคนราคาก็ไม่แพงเมนูอาหารเขาก็คือเยอะมากๆค่ะทุกคนมีทั้งแบบ
เมนูที่ร้าน นี้นะ
ส้มตำแล้วก็อาหารตามสั่งนะคะ ทุกคนสามารถสั่งได้หมดเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ
ตัวนี้เป็นยำสองรักนะคะ
วันนี้เราสั่ง
ทุกคนจะเสิร์ฟมาคู่กับ
ยำสองรักมานะคะ ทุกคนคืออร่อยมากๆนะคะคือแซ่บมากมาเสิร์ฟคู่กันนะคะ
พริกเผานะคะแล้วก็ชูผักค่ะทุกคน
อันนี้เป็นส้มตำปลาร้านะคะ
นี่เป็นตำปูปลาร้านะคะ
แล้วก็เราก็สั่งไก่ทอดมาด้วยค่ะทุกคนคืออร่อยมากๆค่ะไก่คือกรอบมากอยากให้ทุกคนได้มาทานนะคะที่เด็ดของเราวันนี้ก็คือ
ทอดกรอบเลยนะคะทุกคน ไก่ทอดน้ำปลานะคะคือกรอบมากนะคะ
ลวกจิ้มหอยโข่งนะคะทุกคนเป็นหอยที่หาทานยากแล้วนะคะเราก็สั่ง
วันนี้พามาทานหอยโข่งจิ้มแจ่วนะคะ ทุกคน
ขนมจีนมาทานคู่กับส้มตำและยำนะคะ
ขนมจีนแคบหมูนะคะ
ก็คือเข้ากันมากๆสำหรับเรานะคะหืมเดี๋ยวเราจะพาไปชิมนะคะ ทุกคนคืออร่อยมากๆนะคะ ขนาดพูดไปยังน้ำลายไหลเลยค่ะทุกคนขนาดเพิ่งทานมานะคะคืออร่อยมากๆน่าทานไหมคะและอันนี้ก็คือส้มตำปูปลาร้านะคะ คือเข้ากันมากนะคะกับหอยนะคะอื้อหือเด็ดมากเลยนะคะร้านนี้อยากให้ทุกคนได้มาทานมากๆค่ะ แล้วก็หอยจิ้มแจ่วนะคะ ทุกคนคืออร่อยมากน้ำจิ้มคือเขาดีมากๆค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูไก่นะคะคือกรอบมากนะคะเดี๋ยวเราจะฉีกให้ดูคือแบบ
ไก่ทอด กรอบมากๆเลย
กรอบมากเลยนะคะนี่ได้ยินเสียงกรุบๆเลยค่ะทุกคนอื้อหือน้ำจิ้มที่เขาให้มาก็คือเข้ากันมากอร่อยมากๆนะคะ วันนี้ขออนุญาตปิดท้ายด้วยของหวานอร่อยๆค่ะเย็นชื่นใจมากเลยค่ะ
ตบท้ายด้วยของหวานนะคะรอดช่องนะคะทุกคนน่าทานไหมคะ
ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ส่วนค่าตัวน้องก็ไม่แพงนะคะ ที่เราสั่งมาทั้งหมดก็คือ